สวัสดีครับพี่น้อง ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับก็วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านสู่การแถลงข่าวนะครับของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกนะครับในการประชุมวาระพิเศษนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงทราบอยู่แล้วในเรื่องของ การ อัปเดตสถานการณ์นะครับผ่านมาทางสื่อต่างๆครับวันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของรายละเอียด นะครับที่ เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ เรื่องแรกก็ขออนุญาตชี้แจงว่าในที่ประชุมของทางศบทกก็ได้มีการพูดคุยถึงการอัปเดตสถานการณ์นะครับโดย เหตุการณ์แรกก็คือเรื่องของการลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนช่องอ่านม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับก็เกิดเหตุการณ์ที่กำลังพลของกองทัพบกนะครับ ซึ่งทำการลาดตระเวน ในพื้นที่นะครับเป็นกำลังพลจาก ชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ สิบสี่ ครับก็ประสบกับ การเหยียบทุ่นระเบิดนะครับบริเวณ ห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเป็นแนวเส้นทางพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยนะครับที่ทำการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวนทั้งสิ้นห้านายด้วยกันครับโดยหนึ่งในจำนวนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดว่าข้อเท้าขวาขาดนะครับส่วนอีกสี่นายก็มีอาการแน่นที่หน้าอกหูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของระเบิดนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ในการ ดูแลของแพทย์นะครับรับการรักษาอย่างเร่งด่วนโดยขั้นแรกนั้นได้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลน้ำยืนนะครับและจากนั้นในคืนวันเดียวกันก็ได้นำส่งผู้ป่วยเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จากนั้นนะครับในช่วงวันนี้นะครับหลายท่านก็คงทราบอยู่แล้วครับ ว่าตั้งแต่เช้ามาก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เวลา ศูนย์เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับเราก็ได้ทราบข่าวกันว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มใช้โดรนบินเพื่อตรวจการการวางกำลังของฝ่ายไทยนะครับบริเวณปราสาทตาเมือนนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายกำลังของกัมพูชานะครับโดยนำอาวุธเข้าประจำการที่บริเวณด้านหน้านะครับแนวลวดหนาม พร้อมกำลังพลหกนายนะครับอาวุธครบมือโดยมี อาร์ พี จี อยู่ในมือด้วยด้วยนะครับเคลื่อนมายังบริเวณแนวหน้านะครับฝ่ายไทยเองก็เห็นว่าสถานการณ์ดูแล้วมันไม่น่าที่จะปลอดภัยครับก็ได้ใช้ความพยายามในการตะโกนเจรจาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ จากนั้นในเวลา ศูนย์แปดสองศูนย์ นะครับหรือ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มเปิดฉากยิง นะครับบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่า ทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนนะครับห่างจากปราสาทตาเมือนประมาณสองร้อยเมตรด้วยกันครับทำให้ฝ่ายไทยนั้นจำเป็นต้องตอบโต้ครับ จากนั้นสถานการณ์ก็ได้ขยายพื้นที่ออกไปตามแนวชายแดนต่างๆก็เกิดพื้นที่ปะทะอีกหกพื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายช่องบก เขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรียภูมะเขือนะครับช่องอานม้าแล้วก็ช่องจอมครับ ปัจจุบันนะครับฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการใช้อาวุธหนักเช่น บี เอ็ม สองหนึ่ง นะครับและปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายไทยนะครับรวมทั้งการสูญเสียชีวิตของประชาชนฝ่ายไทยเราด้วยนะครับแล้วก็นอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้วนั้นได้มีการโจมตีไปยังพื้นที่ทางสาธารณะก็คือศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และข่าวล่าสุดก็ได้ทราบมาว่าไปได้ทำการโจมตีไปยังทางโรงพยาบาลของฝ่ายไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้นะครับฝ่ายไทยก็ได้มีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคนนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นเด็กชายอายุห้าขวบ ครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนในพื้นที่ชุมชนบริเวณชายแดนพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ก็คือภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดห้วงระยะเวลาสองวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับแน่นอน ความรวดเร็วของสถานการณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คงต้องขอความกรุณาให้พี่น้องประชาชนและทางสื่อมวลชนได้ติดตามทางช่องทางทางการของเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็สืบเนื่องจากสถานสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทางฝ่ายไทยก็ได้มีการดำเนินการตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับมาตรา สามสิบเก้า ครับโดยให้กองทัพไทยนั้นจัดตั้งศูนย์บัญชาการทางทหาร ในแต่ระดับ ชั้นนะครับขึ้นมานะครับตั้งแต่ยามปกติเพื่อติดตามสถานการณ์และควบคุมอำนวยการและสั่งการการปฏิบัตินะครับทั้งนี้ศูนย์บัญชาการทางทหารนั้นมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บังคับบัญชาสามารถดำเนินการในการใช้กำลังทางทหารในการปฏิบัติการทางทหารได้ครับ เรื่องที่สามครับ ก็คือเป็นเรื่องของการดำเนินครับ ในส่วนของศบทกนะครับ ก็เดิมทีเรามีมาตรการนะครับ หลายท่านอาจจะจำได้ว่าในเรื่องของการเปิดปิดด่านเนี่ยเราก็ได้เน้นย้ำมาเสมอว่าด่านเราไม่เคยปิดนะครับ เราใช้มาตรการถึงระดับที่สองนะครับ นั่นก็คือจำกัดคนและจำกัดเวลา แต่ในปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราจำเป็นต้องยกระดับมาตรการควบคุมชายแดนนะครับ จุดผ่านแดนต่างๆ ไปถึงระดับที่สี่ครับ นั่นก็คือปิดด่านการเข้าออกทุกด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ ประเด็นที่สี่นะครับ นั่นก็คือเรื่อง การตรวจพบครับที่ผ่านมาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็ได้มีการรายงานว่าได้มีการจับตาการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยนะครับ ที่เดินทางโดยเครื่องบิน และไปเล่นการพนันบริเวณพื้นที่ชายแดน แล้วกลับเข้ามาทางช่องทางทางบก ตามแนวชายแดนทางบกต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้นั้นเราไม่สนับสนุนนะครับ ทางการก็ได้มีการรวบรวมและติดตามพฤติกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีการเข้มงวดกับกลุ่มต่างๆนี้นะครับ มากยิ่งขึ้น ประกอบกับช่วงนี้นะครับ เราก็มีสถานการณ์ที่ได้ผมผมได้รายงานไปแล้วนะครับ ตามแนวชายแดนต่างๆ ก็ทำให้แนวชายแดนต่างๆ นั้นมีการปิดนะครับ จึงไม่สามารถที่จะเดินทางกลับทางช่องทางทางบกได้ อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังมีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้งดในเรื่องของการเดินทางในลักษณะนี้ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทางพี่น้องประชาชนตรงนี้ด้วยนะครับว่าทางการเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาเนี่ยจะมีการประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติ วาระพิเศษ ซึ่งก็จะมีการประเมินสถานการณ์ แล้วก็กำหนดแนวทางในการดำเนินการที่ชัดเจน ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นเรื่องที่ผม ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงมีเรื่องให้ทางพี่น้องประชาชนทราบในช่วงนี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อทางพี่น้องสื่อมวลชนไปต่างประเทศนะครับ So good afternoon to viewers uh, living overseas and abroad. Uh, I'd like to update the situation regarding the Thai-Cambodian border and the situation that has been happening over the past two days. Uh, firstly, the situation update, we experienced the landmine uh, incident at Chong Anma border area in Nam Yuen district, Ubon Ratchathani province, resulting serious in serious injuries to our military personnel. And on the twenty-third of July two thousand twenty-five, at around sixteen fifty-five, an incident occurred where an army personnel or a group of army personnel from the fourteenth Infantry Battalion Patrol uh, encountered a landmine at Huai Bon, Chong An Ma, Nam Yuen District, Ubon Ratchathani Province. This area actually lies within the Thai territory along the Thai-Myanmar, uh, Thai-Cambodian border, where military operations are actively conducted.
As a result, five Thai soldiers were injured. One soldier suffered a severe injury that his right ankle had to be amputated after stepping on the mine. The other four soldiers experienced chest pain and concussions due to the shockwave of the explosion. They were urgently treated at Nam Yun Hospital and later that same night were transferred the critically injured, um, persons to Sapasitthipasong Camp Hospital in Warin Chamrab District in Ubon Ratchathani Province. Follow on, uh, from that event, today at seven thirty-five hours, the Cambodian military deployed drones to conduct surveillance of Thai troops' positions. Uh, following that time, they then, uh, positioned their weapons and six armed personnel carrying R P Gs and fully equipped, um, armaments in front of the barbed wire line that two sides have agreed upon. Then, uh, follow on that, the Thai, Thai side attempted the negotiations, uh, by shouting, but they were unsuccessful in their negotiations. At oh eight twenty, the Cambodian military personnel opened fire across from the Mupa base, approximately two hundred meters east of Ta Muen Temple, uh, forcing the Thai side to return fire. The situation that escalated, spreading to other areas along the border. Six additional conflict zones, uh, were reported. These are Ta Muen Thom Temple, Ta Kwai Temple, Chong Bok, Preah Vihear Temple area near, um, the Huay Ta Maria and Phu Makhua, uh, zone, and as well as Chong An Ma and Chong Jom. So these are the six areas that have been reported as um, seeing the conflicts and the fighting between the two sides. Currently, the Cambodian side has deployed heavy weapons, uh, such as B M twenty-one multiple rocket launchers and one hundred twenty-two millimeter artillery, causing damage to Thai civilian homes and public facilities along the border, including, um, their residential houses, as well as the Border Area Development Center in Kap Cheung District in Surin Province. The Thai side has evacuated civilians from affected areas for safety. However, there have been three serious injuries, including a five-year-old boy and one death reported in the Phanom Dong Rak border community in Surin Province. So these have been the updates on the current situation that we are faced with, uh, along the Thai-Cambodian border. Second point that I addressed was, uh, in response to this situation. The, uh, Thailand has acted in accordance with Section thirty-nine of the Act on Organization of the Ministry of Defense, Buddhist Era two thousand five hundred fifty-one, that will, uh, coincide with two thousand eight in the Christian term.
uh, by having the Royal Thai Armed Forces establish military command centers at various levels and even during peacetime to monitor, control, and command military uh, operations. These centers are under the authority of the Chief of Defense Force, who is now responsible for all military actions. Thirdly, measures of the ad hoc center for Thailand-Cambodia border situation. Since the situation um, has escalated, we felt obligated and compelled that the ad hoc center has to escalate the security measures along the border from level two, which only uh, restrict the crossing borders of the people and the time or the period of, of time that they can cross. Now we have escalated the measures to level four, which involves the complete closure of all border checkpoints along the Thai-Cambodian border. And fourthly, the Immigration Bureau has reported that they have been monitoring the movements of Thai tourists who arrive by air and subsequently engage in gambling near the border before re-entering Thailand via land checkpoints. These behaviors have been closely tracked and recorded, and due to the current closure of all border checkpoints, such individuals are now unable to return by land routes, and stricter measures will be enforced against these groups in the near future. And the last point that I mentioned was on the issue that the government will conduct the National Security Council meeting later on today at fourteen hundred hours at the Government House. Uh, this will be a special session to monitor the um, situation and be updated, as well as come up with um, necessary measures to retaliate um, the, the current situation. All right, so that's all I have. สำหรับตอนนี้ก็ขออนุญาตผ่านต่อไปทางท่านโฆษกจากกระทรวงต่างประเทศครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่ประชุมศบทกได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์และพัฒนาการในหลายเรื่องนะคะสำหรับประเด็นที่มีมิติด้านการต่างประเทศ ขอสรุปให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทราบสองเรื่องสำคัญดังนี้นะคะเรื่องแรก เกี่ยวกับการควบคุมจุดผ่านแดนต่างๆตามที่โฆษกฝ่ายความมั่นคงได้ชี้แจงไปแล้วนะคะขอเพียงเสริมว่าที่ผ่านมาศบทกได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราไม่ปิดด่านนะคะเพียงแต่เพิ่มความเข้มงวดซึ่งเป็นไปตามที่หารือกันในที่ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติด้วยนะคะและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแต่บัดนี้ตามที่โฆษกศบทกฝ่ายความมั่นคงเพิ่งได้ชี้แจงมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทางการไทยจึงมีความจำเป็น ต้องปิดด่าน ในจุดต่างๆเพื่อปกป้องอธิปไตยบูรณภาพ แห่งดินแดนและเพื่อดูแลความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นมาตรการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจากการควบคุมขั้นหนึ่งถึงสองที่ผ่านมานะคะจนบัดนี้มาถึงขณะนี้เป็นขั้นที่สี่ เรื่องที่สองเกี่ยวกับการดำเนินการด้านการต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศนะคะอย่างแรกขอรายงานว่าเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกระทรวงการต่างประเทศได้จัดการบรรยายสรุป แก่คณะทูตต่างประเทศและผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศนะคะในเรื่องเหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเหตุการณ์แรกนะคะและการประท้วงของฝ่ายไทยซึ่งได้รับการตอบรับ อย่างดีโดยมีผู้แทนคณะทูตต่างประเทศมาเข้าร่วมจำนวน เก้าสิบสาม คนจาก หกสิบแปด ประเทศนะคะฝ่ายไทยได้มีโอกาสสำคัญนี้ชี้แจงท่าทีและจุดยืนในเรื่องดังกล่าว นะคะเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมและการดำเนินการในเรื่องนี้ทั้งในการประท้วงฝ่ายกัมพูชาโดยตรงและประท้วงไปที่ประธานที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา รวมถึงการดำเนินการต่อไปซึ่งผู้แทนประเทศต่างๆโดยเฉพาะรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวานั่นเองนะคะได้รับทราบ จุดยืนและเห็นพ้องกับแนวทางของไทยซึ่งเป็นไปตามพันธกรณีของไทยเอง และจากอีกเหตุการณ์ เมื่อวานนี้ที่มีกำลังพลของกองทัพบกอีกห้านายประสบเหตุเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ช่องอ่านม้านะคะจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งกระทรวงการต่างประเทศขอประณามอย่างที่สุด นะคะการละเมิดอธิปไตยการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา นะคะเช่นเดียวกันและขอแสดงความเสียใจและหวังว่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บจะฟื้นตัวโดยเร็วนะคะโดยในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศแน่นอนนะคะจะเดินหน้าประท้วง ต่อไปเช่นกัน สำหรับสถานการณ์การปะทะระหว่างกำลังสองฝ่ายที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นะคะและที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายริเริ่ม ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ากระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินการเพื่อปกป้อง ผลประโยชน์ท่าทีและอธิปไตยของไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ที่สุด กระทรวงการต่างประเทศพร้อมทำงานอย่างมีเอกภาพ ดำเนินการไปพร้อมกับกองทัพไทย เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนตามกฎหมายระหว่างประเทศต่อไป ในส่วนท่าทีต่อสถานการณ์ล่าสุดและความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานั้นนะคะ ขอให้ติดตามแถลงการทางการของกระทรวงการต่างประเทศ และการแถลงข่าวโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งจะมีขึ้นตอนเที่ยงครึ่งของวันนี้นะคะ ขอให้ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมี Facebook Live ของช่องทางของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ สุดท้ายนี้ขอร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่นะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Good afternoon and thank you for tuning in to today's press briefing from the Ad hoc Center on the Thailand-Cambodia border situation. I have two foreign affairs related issues to share from today's meeting. First, regarding the border control measures, as the spokesperson for Security Affairs has already stated, let me add that whereas the Ad hoc Center has always noted we had not closed the border crossings, but only tightened the controls for the purpose of combating transnational organized crime and for the safety and security of our brothers and sisters in the border areas. However, now, as the spokesperson has just shared, given the current situation, it is necessary for Thailand to close various border points for the purpose of protecting our sovereignty, territorial integrity, and the safety of the people in the border areas. This follows a gradual step-by-step implementation of the measures from previously at level one to two to currently at level four. The second issue relates to the foreign affairs dimension and the actions that the Ministry of Foreign Affairs will undertake. Firstly, let me share that yesterday, twenty-third of July, twenty twenty-five, the Ministry of Foreign Affairs held a follow-up briefing for the Diplomatic Corps and Defense Attachés on the Thailand-Cambodia border situation, specifically regarding the incident on the sixteenth of July, where the Royal Thai Army personnel stepped on a landmine in the Chongbok area in Ubon Ratchathani province and Thailand's subsequent protests. This was well received, where ninety-three diplomatic representatives from sixty-eight countries and organizations were present. The Thai side stated our principal position and stance on the incident on the sixteenth of July, as well as our actions, both the protests made directly to Cambodia and to Japan as President-designate of the twenty-second meeting of the states parties to the Ottawa Convention and our subsequent actions. Diplomatic representatives present, especially states parties to the convention, acknowledged our position and agreed with our actions, which are in accordance with our obligations under the convention.
Following, unfortunately, yet another landmine incident, which occurred yesterday evening, twenty-third of July, twenty twenty-five, where a further five Royal Thai Army personnel stepped on another landmine in Chong An Ma area, Ubon Ratchathani province. Again, the Ministry of Foreign Affairs condemns in the strongest terms this act as an egregious violation of Thailand's sovereignty, territorial integrity, and the Ottawa Convention. We express sympathy with the wounded personnel and wish them a speedy recovery. The Ministry of Foreign Affairs will move ahead with protests on this incident as well. Regarding the current clash between the two sides initiated by Cambodia, we would like to assure our fellow citizens that the Ministry of Foreign Affairs will take the necessary action to protect Thailand's interests, position, and sovereignty in the international arena to the fullest extent possible. The Ministry of Foreign Affairs is ready to work in unison with the Royal Thai Armed Forces to defend our sovereignty, territorial integrity in accordance with international law and international humanitarian law. Regarding the latest stance on the situation and Thai-Cambodian relations, please follow the Ministry of Foreign Affairs, which will issue a statement and hold a press conference today at twelve thirty at the Ministry of Foreign Affairs. Before I close, let me send my deepest sympathies and moral support to all of our brothers and sisters along the border currently today. Thank you. สวัสดีค่ะ
ครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับว่าขอให้ทุกท่านติดตามการเคลื่อนไหวการพัฒนาของสถานการณ์อย่างต่อเนื่องผ่านทาง Facebook Page ของทางศูนย์เฉพาะกิจ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาของเราเนี่ยนะครับทีมไทยแลนด์ซึ่งเราพยายามจะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย รวมทั้งข้อเท็จจริงทั้งทั้งหมดนะครับมารวมไว้ที่ช่องทางนี้นะครับเพื่อให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนนั้นสามารถที่จะดึงเอาไปใช้ได้แล้วก็แน่นอนทางพี่น้องประชาชนนั้นสามารถเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของพัฒนาการของสถานการณ์ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็คิดว่า เราคงจะมีโอกาสมาให้การอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับในการประชุมครั้งต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นการ